สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วพ้อกันอยู่หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้องข่อยไปไสบ่ได้ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟังว่าติพี่น้อง ข่อยออกข้างนอกบ่ได้พี่น้องข่อยหนาวอืมข่อยก็เลยได้อยู่แต่หม้องนี้แหละพี่น้องลูกข่อยยึดสถานที่เบิดพี่น้อง ข่อยได้มานั่งอยู่ในห้องคอมพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิมาเว้าเรื่องหยังสู่ฟังติพี่น้องข่อยบ่หวีหัวได้พี่น้องแต่มื้อเช้านี่ข่อยเอามือสางลงสิแหละพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องว่ามีคนอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะสิมาเว้าสู่ฟังว่า สามีทำงานอะไรว่าซั่นพี่น้อง อืม ก็สิมาตอบเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสามีข่อยเฮ็ดงานอิหยังว่าติพี่น้อง อ่าสามีข่อยเพิ่นเฮ็ดงาน อยู่ในออฟฟิศเนาะพี่น้อง ที่แรกเพิ่นก็เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดงานในออฟฟิศนำแน่ออกตรวจพนักงานทางนอกนำแน่จั่งซี้แหมพี่น้องแบบ งานของบริษัทของเขาเจ้ามันมันเฮ็ดหลายอย่างนะพี่น้องลางเที่ยก็ออกไปตรวจงานทางนอก เอ่อออกนอกสถานที่มั่ง ลางเที่ยก็ ก็อยู่ในบริษัทมั่งแต่ออกไปตรวจทางนอกจั่งซี้แหมพี่น้องเออ บาดที่นี่ บางช่วงต้นปีที่พี่น้องเขาเจ้าก็เลยก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผนกให้เลาใหม่เปลี่ยนใหม่แบบว่า ให้เลาเฮ็ดเฮ็ดหน้าที่เดียวพี่น้องเฮ็ดเฉพาะ การบัญชีเอ่อการบัญชีบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าการบัญชีไอ้ รายบ่แม่นว่าการบัญชีไอ้เงินเดือนพนักงานเด้อพี่น้องเออเฮ็ดบัญชีแบบว่ารายรับรายจ่ายของบริษัทน่ะแหมพี่น้องเออบริษัทเอาไปซื้อหยังแหน่เอาไปใช้อิหยังแหน่เงินเข้าเท่าใดมื้อนี้เงินออกเท่าใดเอาไปใช้อิหยังแหน่จั่งซี้แหมพี่น้องอืม ผัวข้อย เฮ็ดหม้องนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดหน้าที่หม้องนี้ล่ะพี่น้องเออเว้าง่ายๆจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในบริษัทบัดทีนี้เพิ่นก็ บ่ได้ออกข้างนอกแล้วพี่น้องบ่ได้ออกไปตรวจงานหม้องหั้นหม้องนี้แล้วบัดนี้ก็เลยได้ได้อยู่ตั้งแต่ในออฟฟิศจั่งซี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ สามีข้อยแล้วบัดทีนี้เพิ่นก็ ช่วงโคโรนานี่เขาเจ้าก็เลยว่า พวกใดที่ว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์น่ะแหมพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยให้เฮ็ดอยู่บ้านได้ว่าซั่นพี่น้องเออ เพิ่นก็เอาข้อมูลมาจากโรงงานซะแล้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้านพี่น้อง มาเฮ็ดอยู่คอมพิวเตอร์อยู่บ้านเพิ่นก็เลย บ่ได้ไปเฮ็ดอยู่บริษัทพี่น้องเป็นเดือนแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ <coughs> สามีข้อยพี่น้องเฮ็ดงานอยู่บ้านอืม บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปโรงงาน ได้เฮ็ดตั้งแต่อยู่บ้านก็เลยว่า อยู่ไปอยู่มาเป็นไดพี่น้องบัดนี้ อยากอยากกลับไปเฮ็ดงานอยู่บริษัทคือเก่าพี่น้องอยู่แต่บ้านแล้วมันเบื่อมันเมื่อยว่าซั่นพี่น้องเฮ็ดงานอยู่บ้านก็ คนเฮ็ดงานในออฟฟิศเดียวกันสิมีอยู่สามคนพี่น้องในแผนกเดียวกันกับผัวข่อยสิมีอยู่สามคน หนึ่งในสามก็แบบเขาเจ้าเฮ็ดงานกันอันใดที่เขาเจ้าบ่เข้าใจจังซี่เนาะพี่น้องเออ เขาเจ้าก็สิโทรมาหากันคือเก่าพี่น้องโทรมาหาผัวข่อยคือเก่าอันนี้จังซั่นอันนั้นจังซี่เขาเจ้าก็โทรมาคุยกันทางโทรศัพท์คือเก่าเปิ้นผู้อยู่บ้านนี่ก็เบิ่งคอมพิวเตอร์อยู่บ้านแล้วก็บอกกัน อันนั้นจังซั่นอันนั้นจังซี่จังซี้พี่น้องอืม เฮ็ดงานอยู่คนละหม้องมันก็ ก็สิลำบากหม้องนี้แหล้วเนาะพี่น้องเออมันบ่แน่มันบ่เห็นหน้ากันมันบ่ได้อยู่จอคอมนำกันเนาะพี่น้องอยู่คนละหม้องก็ มีแต่แต่ได้โทรคุยกันเอาโทรโทรถามกันเอาจังซี้พี่น้องหมู่เพิ่นที่อยู่โรงงานพี่น้องเออมีสามคนเฮ็ดงานในออฟฟิศนำกันมันก็คุยกันเอออันนั้นมันเป็นจังไดอันนี้มันเป็นไดกูบ่เข้าใจมึงเบิ่งดูอันนี้เป็นจังไดอันนั้นเป็นจังไดจังซี้พี่น้องเขาเจ้าโทรมาหากันอืม ข่อยก็สิมาบอกนี่แหละเด้อพี่น้องข่อยก็สิมาบอกมา มาบอกให้ฮู้เอออยากฮู้ข่อยก็สิมาตอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออว่าสามีก็เฮ็ดงานหยัง เกี่ยวกับหยังเอออันนี้ก็สิมาบอกให้ฮู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเออบริษัทของเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับพวกประเภทที่ว่า บริษัทเพิ่นที่ว่า ปั๊มน้ำมันอยู่นี่นะแม่พี่น้องอยู่อิตาลีนี่ที่มันเป็นรูปคล้ายๆสิงโตพ่นไฟน่ะแม่พี่น้องสิมีหกขาเด้อสังเกตมันสิมีหกขาโตเหลืองๆดอกพี่น้องเออ นั่นแหละเป็นเป็นบริษัทของผัวข่อยพี่น้องอืม เป็นเป็นบริษัทบริษัทใหญ่แฮงพี่น้องสาขาใหญ่แฮงพี่น้องมีมีอยู่สู่ประเทศมี มีไปสู่หม่องพี่น้องบริษัทของผัวข่อยอืม นี่แหละพี่น้องข่อยก็สิมาบอกกันนี่แหละมาตอบปัญหาให้ ให้หายข้องใจเนาะจ้าเนาะเอออยากฮู้ถามมาก็ตอบไปเนาะพี่น้องว่าสามีเฮ็ดงานหยังก็นี่แหละเด้อจ้าก็มาบอกแล้วสรุปง่ายๆก็เฮ็ดงานการบัญชีเนาะพี่น้องเนาะเออเฮ็ดงานการบัญชีบริษัท เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายจังซั่นจังซี่บ่ได้เฮ็ดบัญชีเอ่อเงินเดือนของพนักงานเออเฮ็ดรายรับรายจ่ายของบริษัทอืม ก็โอเคเด้อจ้ามาบอกให้ฮู้แล้วเนาะเอออันนี้ละอัน มาบอกว่าเออสามีเฮ็ดงานหยังมาตอบปัญหาให้แล้วเอออยากฮู้ข่อยก็ถามมาข่อยก็ตอบไปคือข่อยเคยบอกแล้วพี่น้องแนวใดข่อยบอกได้ ข่อยก็บอกแนวใดข่อยตอบได้ข่อยก็ตอบเนาะพี่น้องเอออยากฮู้หยังก็ถามมาโลดพี่น้องแนวใดบอกได้ก็สิเว้าสู่ฟังแนวใดบอกบ่ได้ก็ ก็สิบ่เว้าสู่ฟังแม่นบ่พี่น้องอืมโอเคเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาติดตามกันเนาะจ้าเนาะเออถามมาตอบไปโอเคจ้าสวัสดีจ้าฝากกด ซับสไครบ์ แบบประกูดด้วยเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย